อยากจะมาดูเหมือนกันว่าไอ้ความเก่าของสยามเมืองไทยมันเป็นแบบไหนเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมจะไปเกาหลีแล้วทุกคนเราจะมีโอกาสไปถ่ายกับพี่ซอสะใภ้เกาหลีด้วยเจอแฟนคลับขอถ่ายรูปนะแสดงว่ายังดังอยู่นะ
ชอบดูช่องพี่บอยอยู่
อ่าแบดบอยใช่ไหม เขินวัยรุ่นอยู่เยอะ อาณาจักรบอยพิษณุ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีชาวแบดบอยด้วยนะครับก็วันนี้ผมนะครับอยู่ที่สยามนั่นเองนะครับทำไมถึงผมมาสยามรู้ไหมทุกคนเพราะว่าผมรู้ไว้ว่าตอนนี้เขา renovate สยามใหม่แล้วก็มันจะมีอารมณ์ประมาณว่าแบบว่าเมียงดงที่เกาหลีอะไรประมาณนี้นะฮะมันมีความรู้สึกว่ามี feel เป็นแบบว่าเกาๆหน่อยอยากจะมาดูเหมือนกันว่าไอ้ความเก่าของสยามเมืองไทยมันเป็นแบบไหนเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมจะไปเกาหลีแล้วทุกคนก็คือว่าจะพาทีมงานแบดบอยนะฮะไปตะลุยเกาหลีนั่นเองแต่มันก็มีเรื่องลุ้นเหมือนกันทุกคนลุ้นอะไรรู้ไหม เค อี ที เอ ผมมาผ่านแล้วแต่ตอนนี้ทีมงานอีกสี่คนไม่ผ่านจ้ะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาอะไรมาตัดสินว่า เค อี ที เอ ไม่ผ่านนะฮะแต่ตอนนี้คนไม่ผ่านกันเยอะมากก็เลยงงเหมือนกันว่าวิธีการอนุมัติอ่ะเขาใช้อะไรอนุมัติอ่ะนะฮะก็เลยลุ้นเหมือนกันว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไปเองหรือเปล่าเพราะว่า จะไปคนเดียวหรือเปล่าเพราะยังไงรู้ไหมทุกคนเพราะครั้งนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสไปถ่ายกับพี่ซอสะใภ้เกาหลีด้วย
นัดกันแล้ว
ตื่นเต้นมากคือแบบผมมานัดกับน้องซอไว้แล้วนะครับว่าผมจะไปเกาหลีจะไปเที่ยวเกาหลีขออนุญาตแบบไปหาซอได้ไหมเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับน้องซอดูคลิปน้องซอแบบว่าเยอะมากเราเห็นความน่ารักของน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากจะไปเยี่ยมนะฮะไปเยี่ยมแบบว่าคุณแม่คุณพ่อแล้วก็พี่ชินแล้วก็น้องซอด้วยเลยหมูไปหาหมูปิ้งอะไรอย่างนี้แต่ก่อนจะไปเกาหลีนั่นเองผมก็เลยอยากจะมาดูหน่อยว่าไอ้เกาหลีเมืองไทยตอนนี้ที่คนแบบฮิตๆกันเนี่ยนะมันเป็นแบบไหนสยามมันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วนะฮะหลังจากที่โควิดมาสองปีกว่าอ่ะตามผมมาดูเลย เจอแฟนคลับขอถ่ายรูปนะแสดงว่ายังดังอยู่นะเอ้ย
ชอบดูช่องพี่บอยอยู่
อ่าแบดบอยใช่ไหม เฮ้ยข้างหลังเขาเป็นอันนี้เว้ยทุกคนข้างหลังเขาเป็นเหมือนแบบสไตล์แบบขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าแบบของอีลุกกุ๊กกิ๊กช้อปปิ้งอ่ะตรงเนี้ยไม่ต้องไปแล้วแหละเกาหลีไม่ต้องไปแล้วแหละเราก็แยกกันตรงนี้แหละคุณก็มามาตกตรงนี้แทนคุณเนตรมีอะไรอยากจะฝากไปถึงสถานทูตเกาหลีบ้างฮะ
หนูไม่ใช่ผีค่ะ
<laughs> แรง เฮ้ยสยามมาเธอตรงเนี้ย
เหมือนเกาหลีเลย
เฮ้ยพูดไปเล่นไม่ต้องไปแล้วใช่ป่ะเกาหลีอะ
ไม่ต้องไปแล้ว
เฮ้ยมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเพราะว่าดูดิเขาทำถนนตรงนี้ใหม่อ่ะมันมันมันเหมือนไม่มีไม่มีฟุตบาทเนาะแล้วก็ทำเรียบเนาะแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นอ่ะคือผมอยากมาดูไงว่าตรงไหนที่เขาจัดงานแบบแล้วเขาจะมีกิจกรรมกันทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยฮะทำอะไรกันนะเธอตรงนี้อะไรอ่ะ พอดีมันคืออะไรกันนะเธอตรงเนี้ยการ์ตูนเหรอ อ๋อจริงป่ะ เขินเลยเหรอออกกล้อง
นึกไม่ออกเลยว่าทำกิจกรรม
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวคนจ้างงานมาบอกเธอทำไมไม่รู้ตัวเองทำอะไรเออไอตรงไหนที่เขาจัดงานที่แบบทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีแบบร้องเพลงอะไรเงี้ย
ก็นี่แหละค่ะทั้งโซนเลย
อ๋อก็คือโซนนี้เลย
จะมีดนตรีวงตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีคอนเสิร์ต
อ๋อก็คือเขาก็จะบล็อกถนนเลยใช่ไหมแต่วันธรรมดาก็จะไม่มีโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับอ๋อสรุปว่าผมรู้แล้วว่าตรงนี้มันเป็นถนนนี้แหละที่เขาแบบปิดกันแล้วก็มาจัดอีเวนต์กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขินวัยรุ่นอยู่เยอะ <laughs> มันก็มีความเป็นเกาหลีเกาหลีเพิ่มเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีแบรนด์เราก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมแบบว่าเกาหลีมาคนก็ชอบแบบศิลปินเกาหลีเสื้อผ้าแนวสไตล์เนี่ยขนาดวันนี้ผมยังแต่งเป็นสไตล์เกาๆมาเลย
เกาหลีครับ
เกาหลังอ่ะเล่นอะไรอืมเอาอีกแล้วเฮ้ยทุกคนดูบรรยากาศแบบนี้เราก็นึกถึงตอนเราไปเที่ยวเกาหลีเลยนะคือแบบเมืองไทยก็มีแบบว่าย่านแบบเหมือนเกาๆอ่ะแบบดีมากเลยอ่ะคึกคักก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยก็ออกมาแบบว่ามาสนุกสนานกันมาเดินเล่นกันแต่ทุกอย่างก็ต้องยังใส่แมสอยู่เนาะแต่ผมว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปแล้วจะมีการปลดเขาเรียกว่าอะไรล่ะคลายล็อกไหมถอดแมสแบบ outdoor ได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมอะนะฮะแต่สุดท้ายบอกได้เลยว่าเฮ้ยสยามตอนนี้แบบน่าเดินมากเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันแล้วกันว่าผมอะไปเกาหลีอะจะมีทีมงานไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะไปคนเดียวคือตอนนี้คือแบบแอบเซ็งกันอยู่อะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะและอีกอย่างตั๋วเครื่องบินออกแล้วโรงแรมจองหมดแล้วเสียเงินหมดแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่ เค อี ที เอ อย่างเดียวลุ้นจนวันสุดท้ายไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าแต่หวังว่าทุกอย่างมันจะดีนะแต่ที่สำคัญต่อให้ทีมงานไม่ได้ไปคุณอแมนด้ากับเฟรยาไปสวีเดนแน่นอน ส่วนผมก็ต้องไปแน่นอนเหมือนกันแหละเพราะว่านัดกับพี่ซอไว้แล้วไงแต่ไม่อยากไปถือกล้องตัวเดียวไงนึกออกป่ะก็เลยอยากจะแบบว่าเอาน้องๆไปด้วยแบบถือว่าเอาแบรดบอยเนี่ยไปคลายล็อกหน่อยนึงไปพักผ่อนด้วยนะฮะก็โอเคเดี๋ยวแวะไปพารากอนหน่อยแล้วกันนะฮะเพื่อไปดูอะไรให้คุณเมียนิดนึงว่าจะติดไปต่างประเทศได้ไหมหรือจะดูให้ตัวเองปะเราไปที่นู่นกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละครับทุกคนครับหลังจากที่ผมไปเดินเล่นนะฮะตอนนี้ผมข้ามมาที่ Paragon Department Store นั่นเองนะครับและตอนนี้ผมรู้ว่าที่นี่เนี่ยเขามีงาน Power Mall Electronica Showcase ที่ Power Mall นะครับตอนนี้จัดอยู่ที่ The Mall ทุกสาขาเลยครับ The Emporium Paragon แล้วก็ The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์นะฮะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นั่นเองครับเขาจะมีแบรนด์ต่างๆนะฮะมาโชว์นวัตกรรมนะฮะและก็ศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีให้เห็นกันแบบจะๆกันเลยภายใต้คอนเซปต์ Show Off the Experience นั่นเองครับอันแน่ตอนนี้เราอยู่ที่ Power Mall First นั่นเองนะครับ เป็นสินค้าตัวแรกนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยให้ลองสัมผัสกันนะครับ บางตัวเขาอาจจะมีของซื้อใส่ถุงกลับบ้านได้เลย บางตัวอาจจะเป็นนวัตกรรมโชว์ไปก่อนนะฮะ มาที่อันแรกเลยนี่ตอนนี้ดูป้ายได้เลยทุกคน นี่ตรงนี้ครับ สินค้าใหม่ที่แรกก่อนใคร ถ้าใครเข้ามาในงานเนี่ยลองดูป้ายนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าแรกที่แรกก่อนใครแล้วผมมาเห็นตรงนี้สายฟังเพลงครับ ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยจะสะดุดก่อนเลยครับว่าลำโพงตัวนี้คืออะไร สวัสดีครับคุณคุณคมสันคุณคมสันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฝากคุณถือหน่อยคุณอย่ามาใช้ผม
โอเค
เออคุณคมสันอันนี้มันคืออะไรฮะมันเหมือนเป็นโมเดลวางอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่จอมันบูนะฮะ แต่ว่าเป็นลำโพงสำหรับติดบ้านนะครับ
อ่า
เป็นแบรนด์จากประเทศเดนมาร์ก ซึ่งบริษัท Sonic Vision นำเข้ามานะฮะตัวนี้เสียง
ฮะ เป็นไงเสียงมันเป็นยังไง
The best
The best
The best เสียงดีมาก นะครับ
The best หรือว่าเอ้ยโป้งนะไม่เอานะอย่างนี้ป่ะโป้งนะอย่างนี้ป่ะ
ตัวนี้เสียงดีมากครับผม
เออมันชื่อแบรนด์ว่า Vivid Vivid Audio ถ้าใครเป็นสาย
วีวิท มีหลายรุ่น
dark dark หน่อยชื่อเดียวกับผู้ผลิตหนัง เอ วี เลยครับผม
ใช่ครับพี่
สมัยก่อนเคยผ่านตามาแล้วก็เหมือนอะไรไปไม่ใช่
ถ้าพี่บอยสนใจเนี่ยต้องซื้อลำโพงนะครับ แล้วก็ซื้อแอมป์ด้วยนะฮะจะมีตัวขับขยาย
ครับ
แต่ว่าลำโพงรุ่นนี้มันจะไม่กินวัตต์ และก็รายละเอียดออกมาดีมากเลยครับรุ่นนี้
เสียงนี่คือเหมือนอยู่ใน music hall เลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับพี่จริงครับพี่
จริงป่ะ
พี่พี่ต้องลองดู
ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะพูดมาเลย
ถ้าเป็นรุ่นไกย่าตัวนี้นะฮะเริ่มต้นที่
กาย่า จีโฟร์ Series สอง
คู่หนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ขายต่อข้างคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
คู่ละล้านสี่
ล้านสี่
ถ้ารวมแอมแล้วก็อยู่ที่ประมาณล้านแปดครับ
ล้านแปด
ล้านแปดได้คู่นี้
ธรรมดาใส่ถุงมาเลยแยกน้ำ ไม่ใส่ผักเอามาสองเครื่อง
ได้เลยพี่
นี่คือโซนแบบว่าเข้ามานี่คือเป็นโซนนวัตกรรมนะที่เข้ามาจะเห็นความหลากหลายของเครื่องใช้ไฟฟ้าผมว่ายุคนี้เนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายจะชอบมากเลยเรื่องอะไรที่มันเป็น gadget นะฮะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือโทรศัพท์มือถือครับผมอันนี้เป็นเหมือนเหมือนเป็นของที่ต้องติดตัวเนาะเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของร่างกายไปแล้วตัวนี้เลย คนนี้เขาคือแฟนคลับตลกหกฉากของผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตามตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ตามตั้งแต่เด็กๆเลยฮะนี่คุณเป็นแฟนคลับคุณนุ้ยดีเจนุ้ยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าบอกช่างว่าเอา two box แต่ว่าได้ทรงนี้เฉย
<laughs> นี่เราอยู่ที่โทรศัพท์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนี่คือ เอ็กซ์ แปดสิบ Series ของ
ครับผม
vivo
ครับผมตัวนี้ก็คือตัวที่โชว์ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ห้าจี นะครับก็คือว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวท็อปที่สุดของ vivo นะตอนนี้แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะครับก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล
ห้าสิบล้านพิกเซลเลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ จี เอ็น ไฟว์ เป็นของ Samsung ด้วยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่เราจะยัดมาให้ในสมาร์ทโฟนก็คือ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเลนส์ wide อีก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับช่วยในการถ่ายรูปได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราจะ co กับผู้ผลิตเลนส์ที่ชื่อว่า Zeiss นะครับก็คือว่าเป็นแบรนด์เลนส์กล้องระดับโลกอยู่แล้ว
วายยังไงพี่วายไงอ๋อใช่อันนี้เป็นวาย
ใช่ครับความละเอียดเดี๋ยวผมอันนี้เป็นโหมด
โอ้โหดูดิเป็นหน้าชัดหลังเบลอด้วยและอีกทีคือแบบหลังชัดหน้าเบลอเลยทำไมม่านหน้าคุณเบลอ
โหมด cinematic
อ้าว <laughs> นอนนอนเฮ้ยจริงๆแต่หน้าชัดหลังเบลอเลยดูดิเฮ้ยเจ๋ง
ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นก็คือเราใส่เซ็นเซอร์ตัวท็อปทุกอย่างให้หมดเลยทั้ง chipset ที่เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ด้วยนะครับใช่
เฮ้ยเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ สี่หมื่น มีทอนบาทหนึ่งครับ
และบางมากแล้วดูเทคโนโลยีนี่ให้น่าใช้เหมือนกันนะเราเราแบบว่าเรามาจับดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขา material ที่เขาผลิตมามันดูแบบเป็นพรีเมียมมากๆเลยไฮโซมากโอเคอันนี้เจ๋งมากถ้าใครเป็นสาย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ตัวท็อปเลย ใช่
vivo นะสายแบบว่า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอันนี้ใส่ถุงไม่ต้องแยกน้ำเพราะเดี๋ยวกินเลย
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแฟนตลกหกฉากจริงไหมเนี่ย
ครับ จำไม่ได้
อ้าว <laughs> ต่อไปครับไปที่ตรงนี้เลยผมเห็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าบอยชอบมากเลยครับก็อย่างที่บอกไปว่าเราอยู่ที่ Power Mall First นะฮะจะเป็นโซนที่แบบว่านวัตกรรมที่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เอามาจัดงานกันจะเห็นเรื่องของการ gadget เรื่องของ ไอ ที สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะตัวนี้ผมเข้ามาสะดุดตาซัมซุงตัวนี้มากเลยอ่ะตัวนี้มันชื่อรุ่นว่าอะไรฮะ
สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็น The Frame ครับ The Frame ครับคุณบอล
The Frame
ใช่ The Frame ขนาด หกสิบห้า นิ้วเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
นี่เปิดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้เปิดอยู่
นี่คือเปิดแล้วนะทุกคนเหมือนเป็นภาพ
คือมันจะสบายตามาก
painting เลยอ่ะเหมือนไม่ได้มีแสงอะไรออกมาเลยคือเขาตัดแสงรบกวนเหรอฮะ
ใช่ในรุ่นของปี สองพันยี่สิบสองคือมันจะใช้จอแบบว่า matte display คือลดแสงสะท้อนเลย
งั้นแสดงว่าเราดูหนังดูอะไรเราก็จะ soft ตามากขึ้นนะดิ
สบายตายิ่งขึ้นครับ ตัวนี้ก็สามารถจะปรับหมุนได้เหมือนกัน แต่เราต้องซื้อ accessory เพิ่มเป็น rotate wall mount การ rotate เรากดที่รีโมทได้เลยครับตัวนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ มันจะทำการ rotate
โอ้ยตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
ราคาดีด้วยใส่ถุงมะ ใส่ถุงถามก่อนว่าตอนนี้มีเงินไหมใส่ถุงแล้วก็ขอเส้นเส้นเล็กใส่เข้าไปด้วย
ยินดีครับผม
ยินดีครับขอบคุณมากครับพี่เราไปที่
ครับ
Smeg มั่งดีกว่าไหมฮะตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น Red Corner ฮะถ้าใครเป็นสาย Smeg นะจะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาเนี่ยจะมีความเป็นวินเทจจะมีความเป็นแบบสวยงามทันสมัยอาจจะมีความแบบกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวอ่ะนึกออกปะคือเป็นแบบสายแบบเลโทรเป็นเก๋ๆอะไรเนี่ยตอนนี้คือ Red Corner ฮะนี่คือ Smeg ตัวนี้เขาอยากจะนำเสนอมากนี่คือเป็นตัว hood เลยนะฮะ hob hood นะฮะสำหรับบ้านไหนที่แบบอยากจะเอาไปติดตรงโซนทำทำอาหารเครื่องครัวนะฮะตัวนี้เอาไปติดคือแบบเท่มากเหมือนเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นสายตู้เย็นน่ะดูดิสีแดงอ่ะ Smeg ตอนนี้ราคาดีมากนะปกติเนี่ยแสนหกอยู่ในงานอยู่แค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสำหรับคนที่เป็นแฟน Smeg อยู่แล้วนะก็จะรู้เลยว่าราคานี้คือราคาแบบโคตรดีอยู่แล้วอะ สวยสวยฮะตรงนี้สวยมากเลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนนี่เลยโซนของเราฮะเห็นไหมทุกคนข้างหลังผมนี่คือ Creator Corner by Pro Plugin นั่นเองนะครับโซนนี้เหมาะกับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างผมอ่ะอ๋อ แล้วก็สายทำคลิปทำเพลงต้องมาคุยกับเขาสวัสดีครับพี่ตรงนี้ทำไมผมถึงบอกว่ามันเหมาะกับพวกสายทำ YouTube ทำเพลงทำดนตรี
คือด้วย Pro Plugin เขาจะมีอุปกรณ์พวกนี้รองรับยูทูบเบอร์หรือว่าคนดนตรีนักแต่งเพลงนะครับมีหลายยี่ห้อด้วยกัน
อ่ะฮะ
แต่วันนี้ร้าน Pro Plugin นะฮะในพมชั้นสี่สยามพารากอนเปิดแล้ว
พี่เหมือนมัคคทายกมากเลยตอนนี้ ผมนึกว่าอยู่บนศาลาพี่กำลังแบบว่าอ่ะญาติโยมทั้งหลายลองมานั่งกันนะท่านมัคคทายกอยากจะให้ <laughs> อยากจะให้แนะนำเลยเยอะแยะมากมายเนี่ยสำหรับยูทูบเบอร์ทั้งต่างๆนะฮะอันนี้อะไรพี่ข้างหลังพี่
อันนี้จะเป็นมิกเซอร์สายพอดแคสต์นะครับเป็นยี่ห้อ Tascam เป็นรุ่นใหม่ครับผม ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับไมโครโฟนได้ สี่ ตัว แล้วก็มีต่อ Output Headphone ได้ได้ สี่ ตัวพร้อมกัน
แล้วผมเห็นอีกอันหนึ่งพี่เครื่องด้านหลังผมเป็นเหมือนมีเครื่อง scratch ด้วยทำไมต้อง scratch
อ๋อ อันนี้มันเป็นเครื่องเล่นดีเจ
อืมที่คุยกันไว้ไง
อ่า
ทำไมที่ scratch นะ
เอ่อ scratch ก็คือ
เห็นพี่บอกคันตอนแรกอะไรอ่ะแล้วก็ scratch เครื่องเล่นดีเจตัวนี้เหมาะกับดีเจ
โอ้ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะ ยี่ห้อ Numark นะครับ
อือหือ
ก็คือเป็นแบรนด์ของประเทศอเมริกา แล้วก็ตัวนี้มันจะมีมิกเซอร์ในตัว iPad ด้วยนะ
พี่เจ้าชู้อ่ะพี่มองแต่หน้าเนตรไม่มองหน้าผมเลยอ่ะ ผมถามพี่แต่พี่มองหน้าทีมงานผมตลอดเวลาเลย
จ้า ครับผมนะฮะ อาจจะตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมใช่อ่าหกพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
เออเออชุดนี้เท่าไหร่ เฮ้ยราคาดีนะเนี่ยอย่างนี้ต้องใส่ถุงมางานนี้ต้องใส่ถุงแล้วตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นไว้ตอนแรกอันนี้คือเป็นแบบที่เปิดแผ่นเสียงไวนิลได้เลยใช่ไหมพี่
ต้องครับก็คือสามารถเล่นแผ่นเสียงตั้งแต่เจ็ดนิ้วจนถึงสิบสองนิ้วได้ครับผม
เฮ้ยตัวนี้เท่ตัวนี้เท่าไหร่แพงป่ะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยอันนี้ใส่ถุงจริงเลยเนี่ยอันนี้คือเป็นแบบอ๋อมีฝาปิดด้วยเหรอฮะ
ได้ค่ะ
พาได้
ไปปาร์ตี้เนาะไปเกาหลีเรายกนี้ไปไหมที่เราจะไปแคมป์กันอ่ะเราไปเกาหลีกันแล้วก็ไปเปิดอันเนี้ยจะได้ไปหรือเปล่า
ไปปาร์ตี้ได้ ข้างหลังของพี่บอยเนี่ยก็จะมีลำโพงยี่ห้อ
ลำโพง
Audio Engine นะครับ
อันนี้เป็นสายแบบว่า
เป็นสายฟังเพลง
ฟังเพลงแต่มีต้องการความเป็นแบบสแกนดิเนเวียนหน่อยๆ
ใช่ ที่จริงเป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เขาเรียกว่าสี solid ก็คือเป็นไม้จริงเลยนะ
ครับ
แล้วก็มีระบบเวอร์ชันต่อแบบบลูทูธได้ด้วย
อ๋อเฮ้ยผมชอบเนี่ยไอ้มดแดงอ่ะ
อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธ
เฮ้ยตัวนี้โคตรเจ๋งเลยราคาดีมากราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาททุกคนเนี่ยถ้าใครเป็นสาย figure หรือเป็นสายเป็นแฟนคลับของตัวนี้นะต้องมีนี่เลยลูฟี่อันนี้คือเป็น
เป็นลำโพงบลูทูธ
วันพีซ
อ่าถูกต้องครับเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตพี่มันจะมีไมโครโฟนเอ
เอจี เค
เค จี
อ๋อ เอ เค จี
ของประเทศออสเตรเลียนะครับเป็นไมค์ ยู เอส บี นะไมค์คอนเดนเซอร์คือบันทึกเสียงต่อเข้าคอมโน้ตบุ๊ก
เหรอ
MacBook คอมพิวเตอร์มือถือได้ด้วยถ้าตัวเนี้ย
สายพอดแคสต์นี่กำลังจะบอกเลยว่าไปหาห้องเงียบๆแล้วมีไมค์อย่างนี้สักตัวหนึ่งก็ทำพอดแคสต์ได้แล้วอ่ะ
ใส่ใช่ ประชุมออนไลน์ก็ได้นะพี่บอย
ประชุมออนไลน์ก็ได้เหรอ
ได้ได้อาจจะเสียง
โอ้โหมันจะเสียงแบบว่าโอ้โห
จริงๆเอากีตาร์มานั่งดีดแล้วก็ร้องเพลง cover เพลงได้นะ
พูดเป็นเล่นไป
เรื่องจริงพี่
นี่ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านมคทายกมากเลยนะครับวันนี้แนะนำขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลยและโซนนี้นะฮะ
ครับผมก็
Creator Corner ตัวนี้นะเป็นโซนใหม่ครั้งแรกของห้าง Paragon Department Store ด้วยถ้าใครสนใจมาที่นี่ได้เลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับหูนี่ผ่านไปหลายบูธแล้วนะผมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยว้าวมากจริงๆนะครับอ่ะถ้าใครแบบว่าจำชื่องานไม่ได้ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่งาน
ครับผม
Power Mall Electronica Showcase นะครับซึ่งจัดมหกรรมลดราคาเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเลยถ้าใครเป็นสาย gadget เครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าออกใหม่นะบอกได้เลยว่าต้องลองมาสัมผัสครับมีสินค้าแบบเยอะแยะมากมายที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณเลยมาที่อีกหนึ่งอันดีกว่าที่ผมอยากจะโชว์กันถ้าใครชอบเล่นเกมนะและอยากได้คอมแบบเจ๋งๆแล้วก็เขาเรียกว่าแรมแรงๆเล่นแล้วแบบไม่มีสะดุดแล้วมีความรู้สึกว่าแบบว่ามันโคตรมันอ่ะมันต้องมาตรงนี้ฮะสวัสดีครับเราอยู่ตรงนี้ถึงดึงนี่มันคืออะไร
ตัวนี้เป็นตัวคอมเซ็ตที่ประกอบ complete แล้วครับ เอ็ม อี จี Aegis ที ไอ สิบห้า ครับ
ครับผมตัวนี้มันเจ๋งยังไงมันเหมาะกับคนชอบเล่นเกมยังไงอ่ะ
คือมันตัวที่ให้สเปคที่ High End หมดเลย อย่างตัวท็อปสุด สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ มันจะให้เป็นตัว
ครับ
ไอ เก้า Gen สิบสอง แล้วก็เป็นการ์ดจอ สามศูนย์เก้าศูนย์ เลย พร้อมกับตัว Storage สามเทราไบต์
อ่าฮะ
แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยสองเทราไบต์ ตัวแมเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลย เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ตัวใหม่เลยด้วยครับ
โอ้โอ้โหไปทั้งเนี่ยคือไม่รู้เลยนะ ข้อมูลเนี่ยมันเป็นคนไม่ได้เล่นเกมไงก็เลยไม่ได้รู้สเปคเลยว่าว่าสเปคเป็นยังไงไม่แต่ถ้าคนเล่นเกมเขาฟังเขาฟังเขาจะรู้ไงแต่เราไม่ได้เล่นเราก็ว้าวไปก่อนจะได้มีอะไรตัดต่อ <laughs> ใส่ถุงเลยเดี๋ยวใส่ถุงเครื่องนี้เจ๋งมากถ้าขายเป็นสายเกมนะตัดต่อความเร็วความแรงเนี่ยไว้ใจได้นี่คือแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วดูดิดูโมเดลเขาดูเขาดูโคตรเท่เลยอ่ะ
ใช่ซื้อตอนนี้นะมีผ่อนสิบเดือนแล้วก็ลดให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่าฮะ
on top สามารถที่จะเอาใช้แต้มของบัตรเครดิตก็ได้หรือว่า M Card ของเดิมเขามอก็ได้มาใช้ลดเพิ่มก็ได้อีกกัน
เดอะมอลล์ก็ได้ อ้าวลุยสิครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยฮะสายเกมต้องจัดใส่ถุง หุย สาม ดี เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ Concept D ฮะของ Acer ดูดิมันเป็น ทรี ดี อ่ะนี่ผมจับได้ปะเนี่ยหรือว่าตาเราฝ้าวะเฮ้ยเราเข้ามาอยู่ยุคนี้แล้วเหรอพี่เรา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 มาอยู่โลกไหนครับเนี่ย
โลกยุคใหม่ครับ สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง โลกยุคยุคใหม่แล้วครับเนี่ยนี่มันเป็น
ใช่ครับ ใช่
สาม ดี เลยนะผมดูตรงนี้ไปมันแบบตาผมจะเสียไหมอะ
ไม่เสียครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้เราออกแบบมาสำหรับลูกค้าหรือ user จริงๆ ที่เขาต้องการใช้งาน ทรี ดี Animation
อ่าฮะ
อย่างเช่นวิศวกรที่ต้องการออกแบบโครงสร้าง อยากเห็นโมเดล ทรี ดี เห็นแบบ สาม ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่าฮะ
หรือยุคใหม่ก็จะเป็นงาน ทรี ดี Animation ที่ต้องการเห็นตัวโครงสร้างของคนที่เสมือนจริงจริง
อืมอืม
ตัวนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าแบบนั้นเลย ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นตัวกล้องเว็บแคมให้เซ็นเซอร์กับ contact สายตาเรา
อ๋อ
ใช่ครับคุณบอยก็เลยจะเห็นว่าตัวโมเดลตรงนี้ที่ทาง
นี่ไง
Concept D โชว์อยู่เนี่ยจะออกมาเป็น
ครับ
สาม ดี ถ้าเกิดเอานิ้วแหย่เนี่ยจะรู้เลยว่ามันลอยออกมาลักษณะนี้เลยนะ อยู่ตรงนี้
ใช่อ่านี่ไงผมผมถึงบอกว่าผมจะไปจับมันแล้วมันแบบดูมันลอยมาตรงนี้เลยอ่ะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถึงเห็นราคาอาจจะแรงแบบนี้นะครับ
ก็ไม่แรงนะแสนกว่าเองก็ธรรมดาก็มันงาน สาม ดี อ่ะจะจะให้มาราคาธรรมดามันไม่ได้ค่าออกแบบเขา
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ได้ certificate Pantone ด้วยครับถ้าคุณบอยรู้จักตัว
อ่า
Pantone ก็จะเป็นตารางสีเทียบที่เวลาเราเราไปส่งลงพิมพ์
อืมเป๊ะกันเลยเหรอ
อ่ะเป๊ะเลย นอกจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี Pantone แล้ว ตัวนี้ยังได้ certificate ก็คือ Delta E ลบสอง Delta E ลบสอง ก็คือสีภาพจะเหมือนของจริงที่คุณบอยเห็นในโมเดลจริงๆ
อืมแต่เดลต้าก็แรงหน่อยถ้ามีโอไมครอนมันก็จะไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่ ปกตินะเครื่องแรงๆแบบนี้มันมักจะมาพร้อมกับเสียง แต่ตัวนี้เนี่ยทาง Acer เองใช้เทคโนโลยี AeroBlade ทรี ดี Flow Gen สี่ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี Vortex เพื่อลดเสียงให้มันได้ให้มันเงียบ
ให้มันเงียบ
สี่สิบ เดซิเบล เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้ในห้องสมุดได้เลย สบายๆ
ไม่มีแบบ
ไม่มีครับ ต่อให้เครื่องแรงทำงานแรงขนาดไหนก็เงียบกริบ
เนี่ยแสนกว่าหรือว่าอยากดูภาพ สาม ดี เล่นๆก็ซื้อไปไว้บ้านแล้วก็มองเขา ก็ได้แล้วนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่ของ
ครับยินดีครับ
Acer เป็นนวัตกรรมของ Acer เลยนะเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งไหม มาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วไม่มาไม่ได้เลยครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณบอย
ผมมาอยู่ที่ของนวัตกรรมที่แบบว่าเจ๋งมากเลยอยู่ที่ แอล จี นั่นเอง Door in Door Series คืออะไร
Door in door คือบานซ้อนคุณบอย
คล้ายๆกับครบซ้อนไหมบานซ้อน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
อันนั้นผิดศีลครับ
อ่านี่ เป็นคนมีศีลธรรมขึ้นมาแต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนค่อยเล่านะผมเห็นเนี่ยเขาบอก knock knock ขอดูหน่อยว่า knock knock อะไร เฮ้ยฮัลโหลข้างในมีอะไรกินบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคุณบอย
knock knock อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยถ้าซื้อไปเนี่ยเฟรยาเล่นทั้งวันเลยนะเนี่ย พอโตมา knock knock ปิดเปิดปิดเปิดพัง
คือจริงๆแล้ว InstaView แอล จี เนี่ยมันมีรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้คุณบอยแต่ว่าลักษณะของดีไซน์ก็ดีนะครับลักษณะของการตอบโจทย์ก็ดีเนี่ยยังไม่ครบไม่สมบูรณ์เท่ารุ่นนี้จะสมบูรณ์ที่สุดตอนนี้สมบูรณ์หลายอย่างคุณบอยกระจกเต็มบานขึ้นสองคือตัวนี้คุณบอยสำคัญมากเนี่ย
ครับ ครับ
ยูวี Nano
เขาเขาอ่านว่าอะไร Thin
ThinQ
อ๋อ ThinQ อ๋อมันคือแอปพลิเคชัน ThinQ และตัวนี้คือนวัตกรรมยังไงพี่เป็นนายูวี Nano
ตัวนี้เป็นยู วี Nano นี่นี่คุณบอยครับเขาเขียนเลยสะอาดนะครับสะดวกคงความสดของอาหาร
ให้ความสดของอาหารเนี่ยมีมากขึ้นเอ้ย
เปิดได้คุณบอยเปิดได้
อ๋อเปิดอย่างนี้
คุณบอยจะทานอะไรคุณบอยก็เปิดจากช่องด้านหน้าโดยที่คุณบอยไม่ต้องไปเปิดตลอด
อันนี้แบ่งเป็นสี่สี่ช่องเลยเหรอพี่
เป็นสามช่องคุณบอยช่องที่หนึ่งช่องที่สองและ
อ๋อโอเคเฮ้ยเจ๋งว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ด้วยหรือว่าเราจะเปิดทั้งบานก็ได้
ใช่ครับคุณบอย
เฮ้ยแล้วราคาดีมากวันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ลูกค้ามี M Card ลดอีกนะคุณบอยเหลือประมาณ
ลดอีกเหรอ
ห้าหมื่นสามพัน นะคุณบอย
ฮะ
ถ้ามี M Card เหลือ ห้าหมื่นสามพัน
ขนลุก
แล้วจ้องหน้ากัน
อย่าจ้องตาผมดิผมตกใจผมเขิน
เอาใครดูตู้เย็นอยู่ตอนนี้ตัวนี้กี่คิวฮะ
ยี่สิบสองคิวคุณบอย ยี่สิบสองจุดสี่
โอ้ยี่สิบสองคิวกว่าจะถึงคิวเราก็นานเหมือนกันเนาะก็ต้องรอคิว ใส่ถุง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับใส่ถุงวันนี้เอาขึ้นรถให้หมด เอางี้เดี๋ยวให้ทุกคนลุ้นกันว่าสิ่งที่ผมบอกว่าใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงอะจริงๆแล้วใส่อะไรมีอย่างเดียวที่ผมแบบปิ๊งแล้วผมชอบมากแล้วผมจะใส่ถุงกลับบ้านเดี๋ยวมาดูกันว่าผมใส่ถุงอะไรไปไม่ใช่ถุงยางแน่นอนเฮ้ย อ่ะและก่อนที่ผมจะเฉลยนะฮะว่ามันมีสินค้าที่ผมอะใส่ถุงใส่ถุงไปผมซื้ออะไรนะครับผมมาย้ำกันอีกนิดนึงสำหรับคนที่ดูผมเสร็จแล้วรู้สึกว่าอยากจะมามากๆเลยกับงานที่ Power Mall Electronica Showcase ครั้งนี้นะฮะเขาจัดตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะฮะสินค้าต่างๆเนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะและสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง สิบ เดือนทุกชิ้นเลยนะครับแถมยังลดอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุดนะฮะ สามหมื่นสองพัน บาทครับและใครที่มี M Card นะฮะลดเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและรับคะแนน M Point นะฮะสองเท่าไปเลยนะฮะระหว่างวันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับและยังมีคูปองส่วนลดเป็นเงินสดนะฮะสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย บาทอีกด้วยเมื่อช็อปตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นะครับผมอุ้ยลดเยอะมากโปรเยอะมากแม่เอาจริงๆกระหน่ำมากเลยนะครับลองดูแล้วกันนะฮะและงานนะครับ Power Mall Electronica Showcase นะฮะเขามีอยู่ที่ Power Mall The Mall ทุกสาขาครับ The Emporium Paragon และ The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์นะฮะผมบอกไว้ใครใกล้ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นเดี๋ยวผมมาเฉลยดีกว่าว่าสิ่งที่ผมใใส่ถุงมีอะไร เธอเด้ เครื่องเล่นไวนิลนะฮะเป็นที่เอาไปเปิดเพลงในบ้าน
ไว้ตรงไหนคะ
ไว้ตรงไหนยังไม่รู้ไม่รู้จะเคลียร์กับเมียได้หรือเปล่าด้วยว่ามันไม่มีที่วางแล้วเดี๋ยวคุณอแมนด้าเขาจะบอกว่ายูจะวางตรงไหน
เอาไว้เปิดเพลงให้ลูกฟัง
เอาไปไว้เปิดเพลงให้ลูกฟังก็เป็นข้ออ้างอีกอะนะฮะแล้วก็มีอันนี้อันหนึ่งครับนี่ฮะเป็นเซตนี้เอาไว้ไปอัดเสียงอัดเสียงออฟซินลูกค้าแบดบอยอันนี้เอาไว้ทำงานมีเหตุผลอ้าวผมลืมฝากบอกอีกนิดนึงฮะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมสุดพิเศษนะฮะจากแรปเปอร์ชื่อดังนะฮะอัตตาที่ Power Mall ชั้น สี่ ครับ Paragon Department Store นะฮะในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้บ่ายสองเป็นต้นไปใครเป็นแฟนของอัตตานะฮะมาเจอเขาได้นะครับอ่ะโอเคหมดแล้ววันนี้รู้สึกว่าสนุกสนานมากเป็นการมาดูมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีที่มีความสุขมากเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นตาตื่นใจมันไปหมดเลยของมันแบบมันมันถึงจุดนี้แล้วเหรอมวลมนุษยชาติเขาเอามาโชว์ให้ที่นี้แล้วเป็นสินค้าที่เอามาโชว์ที่แรกในประเทศไทยด้วยผมรู้สึกดีใจมากสนุกสนานว้าวมากเลยนะครับอ่ะหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวก็เตรียมตัวไปดูเกาหลีผมต่อว่าผมจะเป็นยังไง
จะได้ไปคนเดียวหรือไปกัน
จะได้ไปคนเดียวหรือจะไปกับทีม Bradboy ตอนนี้ลุ้น เค อี ที เอ อยู่จ้ะว่าจะผ่านหรือเปล่านะจ๊ะลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ